คลิปนี้ก็จะมาแจกสูตรพี่น้องคนใดที่ได้ปลาหลายๆ นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเนาะค่ะเนาะ นะคะ ได้ปลาหลาย ปลาขาว ปลานาของเฮานะคะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยัง สิแล่ตากแดด มันก็บ่ค่อยมีแดดเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ แม่น้องมะนาวสิพามาเฮ็ดปลาส้มเด้อค่ะ เฮ็ดง่ายๆ จบในคลิปเดียว เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งขั้นตอนเฮา สูตรนี้เฮ็ดง่ายนะคะพี่น้อง อันดับแรกนะคะ แม่น้องมะนาวไปคั่วปลานะคะ ถอดเกล็ดควักไส้เรียบร้อย ล้างทำความสะอาดให้แล้ว ให้สะอาดสักสองสามน้ำนะคะพี่น้อง ถิ่มไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ จากนั้นเฮามาเค้าเกลือ มาคลุกเกลือถิ่มไว้นะคะพี่น้อง เกลือเฮาสิใส่ไปหลายๆ นะคะ บ่ต้องย้านเค็ม เพราะว่ามื้ออื่นเช้าเฮาก็จะต้องมาล้างนะคะ ก็ใส่ปุกไว้ บ่ต้องใส่ตู้เย็นไว้เด้อค่ะเด้อ นะคะ นี่นะคะ แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้นพอเช้าขึ้นมานะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็จะมาล้างนะคะ ล้างน้ำเกลือที่เฮาคลุกโตปลาไว้หลายๆ นะคะ ก็ล้างจักสามสี่น้ำพู้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ล้างจักสามสี่น้ำนะคะ เมนูนี้เฮ็ดไปแล้วนะคะ ปลาที่เป็นก้างๆ นะคะ มันก็สิอ่อนลงนะคะพี่น้อง บ่ต้องย้านว่าเฮ็ดไปแล้วก้างก็ยังหลายนะคะ แต่ว่าแม่น้องมะนาวว่าเฮ็ดไปแล้วก้างมันอ่อนลงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกันเลยนะคะ สายมักกินปลาส้มนะคะ นี่นะคะ เฮาล้างดีๆ เด้อค่ะเด้อนะคะ ล้างจักสามสี่น้ำ หรือว่าผู้ใดที่มีหลายๆ นะคะ ก็สามารถนำสูตรนี้ไปเฮ็ดขายก็ได้นะคะ ก็ถือว่าแซ่บคือกันนะคะพี่น้องนะคะ ผู้ใดเป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ อยากเฮ็ดแพ็คใส่ถุงใส่ถุงไว้ขายนะคะ ถุงละ 20 ถุงละเท่าใดก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ปลาก็ได้ปลาหลายเนาะค่ะเนาะ นะคะ เฮาล้างทำความสะอาดหลายๆ น้ำนะคะพี่น้อง บ่ให้มันเค็มเกลือที่เฮาแช่ไว้คืนหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ล้างเฮาก็เอาปลาไปสะเด็ดน้ำก่อนเด้อค่ะเด้อนะคะ นะคะ เทน้ำปลาที่มันค้างมากับน้ำล้างนะคะ ให้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็สิพากไปก่อนแล้วนะคะ จากนั้นนี่นะคะ น้ำข้าวหม่าเฮานะคะพี่น้อง น้ำข้าวหม่าหรือว่าน้ำข้าวสารที่เฮาล้างก็ได้นะคะ คันแม่นว่าผู้ใดบ่ได้นึ่งข้าวเหนียว นี่นะคะ แม่น้องมะนาวก็เทน้ำข้าวหม่าลงไปนะคะ แช่จักชั่วโมงหนึ่งหรือ 2 ชั่วโมงก็ได้นะคะพี่น้องนะคะ แช่ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นถ่าก่อนก็ได้นะคะพี่น้อง มื้อถ้วยจานแม่น้องมะนาวเต็มซิงค์ล้างจาน บ่ทันได้ล้างนะคะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดกันต่อนะคะ เฮาสิมาตำบักกระเทียมต่อเด้อค่ะเด้อนะคะ แกะกระเทียมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็มาตำให้มันแหลกๆ หรือว่าผู้ใดสิมักแหลกแบบส่ำพอดีก็ได้นะคะ ทุบๆ เอาก็ได้นะคะพี่น้อง แต่แม่น้องมะนาวตำเอานะคะ มันจั่งแหลกดีเนาะค่ะเนาะ นะคะ จากนั้นนะคะพี่น้อง นี่เฮาแช่น้ำข้าวม่าเฮาครบชั่วโมงหนึ่งหรือว่า 2 ชั่วโมงก็แล้วแต่พี่น้องที่จะสะดวกนะคะ แม่น้องมะนาวก็สิพามาเฮ็ดนะคะ ครบชั่วโมงแล้ว ก็นี่ล่ะค่ะ เทถิ่มบ่ต้องล้างอีกเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องล้าง น้ำเปล่านะคะ เฮาก็เทถิ่มซื่อๆ เทน้ำข้าวม่าถิ่มนะคะ จากนั้นเฮาก็สิมาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะพี่น้อง ใส่กระเทียม กระเทียมก็กะเบิ่งว่าเนื้อปลาเฮาหลายส่ำใด ใส่ผงนัวนะคะพี่น้อง ใส่เกลือ เกลือบ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ใส่ส่ำเฮาปรุงกับข้าวกับน้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็ใส่ข้าวสารลง ข้าวสวยลงไปนะคะพี่น้อง เว้าผิดตลอดเลยนะคะ ใส่ข้าวสวยลงไป จะเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ได้นะคะพี่น้อง เฮาก็บีบ เฮาก็คั้นนะคะ โตปลาให้มันเข้ากันดีๆ นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาบีบโตปลานะคะ ให้มันโดนๆ แหน่นะคะพี่น้อง เพราะว่าปลามันสิได้ น้ำมันสิออกมานะคะ มันสิได้เข้า เวลามันสิเป็น เว้าง่ายๆ ซะ มันสิได้เป็นดีๆ นะคะพี่น้อง นะคะ เฮาก็นวดไปสักพักหนึ่งพู้นล่ะค่ะพี่น้อง โดนเติบ จากนั้นนี่นะคะพี่น้อง เฮาก็ใส่ปุกไว้นะคะ บ่ต้องแช่เย็นเด้อค่ะเด้อนะคะ นี่นะคะ พอเช้าขึ้นมาแม่น้องมะนาวก็สิลองมาหมกเบิ่งนะคะพี่น้อง ว่ามันแซ่บบ่นะคะพี่น้อง นะคะ ช่วงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าฝนสิตก แต่ว่าอากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวนะคะ ปลาส้มเฮาก็เป็นเร็วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาหมกให้เบิ่งนะคะ ว่าหน้าตาสิเป็นตาแซ่บบ่นะคะพี่น้อง นะคะ คันแม่นว่าปลาส้มเฮาเริ่มสิเป็น กลิ่นเริ่มออกเปรี้ยวๆ แล้ว เฮาสามารถใส่ตู้เย็นไว้ได้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวนี้ตัวนี้ตัวที่หมกแล้วนะคะพี่น้อง ป๊าด หน้าตาคือเป็นตาแซ่บแท้ค่ะพี่น้อง ปลาส้ม ปลาส้ม ปลาขาว ปลานาบ้านเฮา เป็นตาแซ่บคักนะคะ เป็นจั่งใดคะพี่น้อง สูตรเฮ็ดปลาส้มแม่น้องมะนาว เป็นตาแซ่บบ่นะคะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้า